สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร ปัจจุบันทรงมีพระชันษา สิบแปด ปี ทรงศึกษาในระดับเกรด สิบเอ็ด ณ โรงเรียนวอลดอร์ฟอิซาทอลเมืองแกเรสลีสสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงโปรดวิชาศิลปะภูมิศาสตร์การปกครองรวมถึงการศึกษาด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทยและเยอรมัน ในยามว่างจะทรงออกกำลังพระวรกายทั้งการวิ่งและทรงพระดำเนินในสภาพภูมิประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงตั้งพระทัยศึกษาและปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร โดยทุกครั้งที่มีโอกาสจะโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆอยู่เสมอ รวมทั้งการเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสำคัญอาทิ วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นครั้งแรก และต่อมาได้เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงปิดภาคเรียนทุกครั้งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร มีพระประสงค์ที่จะเสด็จกลับประเทศไทยเพื่อทรงศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งส่งร่วมในกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ อันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทรงได้รับการปลูกฝังจากสมเด็จพระบรมชนกนาถในการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงเป็นต้นแบบของเยาวชนในการทำความดีเพื่อส่วนรวม โดยทุกครั้งจะทรงร่วมกิจกรรมด้วยความตั้งพระทัยและไม่ถือพระองค์ และเมื่อเสร็จภารกิจทุกครั้งจะพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรม รวมทั้งพระราชทานน้ำดื่มและอาหารสร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนจิตอาสาและผู้ที่ไปเฝ้ารับเสด็จเป็นล้นพ้น นอกจากนี้ยังทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเสด็จกลับประเทศไทยจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรมกับพระเถระอยู่เสมอ ทรงโปรดการสนทนาธรรมทรงซักถามถึงข้อสงสัยต่างๆและทุกครั้งจะทรงใช้เวลาในการสนทนาธรรมเป็นเวลานาน ด้วยพระจริยวัตรอันงดงามและการไม่ทรงถือพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจแก่ราษฎรที่ได้พบเห็น และด้วยพระทัยที่ตั้งมั่นในการปฏิบัติพระกรณียกิจ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นและพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยซึ่งประจักษ์ชัดในใจไทยทุกดวง